อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์เอฟเฟคที่เรียกว่า Reverb นะครับ คือการทำให้สิ่งของลอยเข้าหาตัว นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ตามมาเลย อ่าโอเค หลังจากที่ผมอ่าชมผมไปแล้วนะครับ ก็จะไปชมน้องครับ ผมก็ฝึกน้องเหมือนกัน ก็เลยอยากจะให้ชมน้องมาสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องมันทำกันครับ ก็เหมือนเหมือนผมนั่นแหละ ก็ลูกศิษย์ผมครับ <laughs> ไปชมกันเลย